นี่แหละโตตะโนด <laughs> อ่านรักอันตะปือ เอามัดหนึ่ง นี่ จะกลับมาแต่เอาตะโนดเนาะ ไฟอังกแดงหุ้งติดเนาะสิมาขางหมอขึ้นเลย บาทนี่ อย่าได้นิ่งอย่าได้ อืม อืมของมึงพี่ได้ ตัวนี้มาตุยกับเกียมเจียวไว้เรียบร้อยเนาะนี่สิมาซอย ซอยแล้วจะเอาลงหม้อขึ้น ถือว่าสำคัญหาหกคนกินถือว่าอิ่ม เต็มมากละ นี่เนาะหลังจากที่เราซอยแล้วก็โอ้ เกือบเต็มหม้อเนาะ ไกล อ่าเมนูตอนครับสำนี้เนาะ มีตะโนดเท่านี้แหละเออ
มีตะโนด แล้วก็มี
มาเพีย
มาเพีย
เพียดิบเนี่ย มาแล้ว
สบายดี เมื่อคืนนี้นกบ่ได้ไปต่อสำเนาะ อยากไปต่ออยู่แต่ว่าโอ้ขับรถบ่ได้เลยยอม
เออ
เจ้ากินแหละ
เออนางกินอะไรนางกิน อันนี้เด้จะได้คืนนี่มานอยู่บ่
อืมบ่มามีแต่อาลีไปเนาะไปเดี๋ยวประมาณ
ไปได้จ้ะเนาะ คน คนโสดคนโสด
อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สำบายดีกับสวัสดีตอนเช้าของวันเสาร์นะพี่น้องเนาะ วันนี้ถือว่าเป็นมื้อที่สองที่ว่าอากอยมันมาฮอดมาอยู่อัตตปือเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี้ก็มาเข้ากับเพิ่นก็พาวแน่เนาะ แล้วก็พาวออกไปงานดองเลยเลยบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วมื้อนี้สิไป แล้วไปจากหลังจากงานดองมาแล้วก็คือเห็นในคลิปผ่านมานะพี่น้องเนาะถือว่าบ่ตุ้ยก็ได้ ไปเอาเอาบ้านพักให้เพิ่นนอนใกล้ๆเรือนนี่แหละพี่น้อง ที่จริงว่าสิให้เพิ่นนอนเรือนไม่ขึ้นห้องไม่ขึ้นเนาะแต่ว่า เอื้อยเพิ่นก็เอื้อยเฮาบ่อยู่เนาะก็เลยว่าบ่มีกระแจเข้าก็เลยว่าคืนนี้ให้เพิ่นนอน โรงแรมไปก่อนเนาะแล้วก็ มาเบิ่งคืนที่ อ่าที่สองจั่งสิ ให้เพิ่นนอน ถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสินอนบ่เนาะคันบ่นอนเราก็สิ อ่าให้เพิ่นนอนหั้นอีกเนาะเพราะว่าบ้านบ้านพักก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง ใกล้เรือนของป้าตุ้ยนี่แหละแต่ว่า ป้าตุ้ยบ่ได้นอนเนาะมากลับมานอนเรือนเพราะว่าแม่เราอยู่ นอนเรือนผู้เดียวเนาะก็เลยบ่อยากปะเพิ่นนอนเนาะก็เลยกลับมาเพราะว่าย่างมาไกลๆจั่งใดป้าตุ้ยสิย่างไปหาเพิ่นเนาะไปปลุกเพิ่นถามเพิ่นว่า บ่ไปกินข้าวเช้าข้าวหยังบ่นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ มาแต่งานดองก็ เดึกเติบเนาะไปกินข้าวเปียกแล้วก็มานอนก็เห็น แล้วมื้อนี้สิถามเพิ่นว่าสิไปไสมาไสแล้วก็ป้าตุ้ยก็สิพา เลาะเนาะพาเลาะลิ้น แขวงอัตตปือนี่แหละแล้วสิไปไสก็ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามื้ออื่น มื้อนี้ว่าสิว่าสิเป็นมื้อนี้ของบุญบั้งไฟแต่บ่แม่นเนาะ เป็นมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นสิได้อันน่ะ มีการแห่แล้วก็การ จูดบั้งไฟลิ้นบั้งไฟมื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีพี่น้อง ฝนตกแต่เช้าเย็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ อ่าบรรยากาศยามเช้าของวันเสาร์ฝนตกเย็นซุ่มเย็นพี่น้องเลยมื้อนี้เดี๋ยวประตูสิย่างไปหาน้องชายก้อยกับบาวลีเนาะเพิ่นนอนอยู่เพราะว่าใกล้ๆนี่พี่น้องนี่ห้องแรมอยู่ใกล้ๆนี่เนาะจึงให้เพิ่นนอนคืนนี้มาตื่นกันย่างมานอนเฮือนเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นก่อนตื่นแล้วบ่สิพาเพิ่นสิเอาหากินข้าวกินน้ำเนาะเพิ่นสิกินอยู่เฮือนบ่หรือเฮือนก็สิหาแนวมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องก็เพิ่นกินเฮาก็สิพาเพิ่นไปกินข้าวเปียกกินข้าวอยู่หาน้องกินสุกอีหยังนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเนาะนี่ก็ร้านยาน้องสาวนี่เนาะจุดโรงแรมอยู่ที่นี่เนาะในเฮือนประตูญี่ปุ่นใกล้ๆบ่ได้ไกลเบิ่งตื่นแล้วบ่นี่เนาะโรงแรมนี่เนาะบ่ตุ้ยให้เพิ่นมานอนอยู่นี่เนาะคืนนี้เนาะเบิ่งก็ตื่นแล้วบ่เนาะรถทีมงานอีกคันหนึ่งรถอากอยเนาะนอนอยู่นี่แหละพี่น้องใกล้ๆเฮือนบ่ตุ้ยตื่นแล้วบ่บ่กินข้าวน้ำบ่เนาะเพิ่นอยู่ห้องเบอร์ห้าเบอร์ห้าหลอกลวงเขาว่าเพิ่งตื่นแล้วบ่เพิ่งคือว่าบ่ตุ้ยไปเมื่อกี้เนาะเพิ่นก็ตื่นแล้วบ่ทันเกียมบ่ทันพร้อมนะแต่ว่าเพิ่นยังเพลียเลยว่าปาพักผ่อนก่อนแล้วสิกลับมาเตรียมแนวกินแนวหยังไว้ให้เพิ่นกินเนาะกับทีมงานเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งตะโนดก่อนมาสิต้มตะโนดกินพี่น้องตะโนดอัตตปือเฮานั่นแหละอาหารอัตตปือเฮาขี้ดื้อนี่อื้อขี้ดื้อนี่กุ้งกิ้งขี้ดื้อมันกุ้งกิ้งขี้ดื้ออื้อกุ้งกิ้งหูใหญ่กุ้งกิ้งหูตูบกุ้งกิ้งหูตูบหมูหูตูบเดี๋ยวจะหน่อยจะออกไปหาเบิ่งตะโนด <laughs> มาต้มไก่กินกับทีมงาน กินงูใหญ่ งูใหญ่โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เราสิมาดังไฟอ่าข้างหม้อเมียนเนาะ แล้วสิออกไปหาเบิ่งเอาตะโนดมา ต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะต้มถาเพิ่น ตื่น เด้มาดังไฟก่อนพี่น้อง ติดไฟขึ้นก่อนเด้อบาดนี้เด้อแล้วก็สิไปข้างหม้อไว้ไปเบิ่งหาตะโนดมาเนาะ ฝนตกถึกใส่เขียนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิลุกหรือบ่ น่าจะได้อยู่ติ อื้อหือ ฝนตกมันครัวก็หัวบ่ทันได้แป้ง มาได้เลยได้อยู่ ติดฐานเมียนข้างหม้อไว้ ไปหาเอาตะโนดมาลงเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าโดนๆเพิ่นมาเทื่อหนึ่งก็ได้ เพิ่นจะคิดฮอดเพิ่นอยากกินเพิ่นว่า เอาอาหารหลักอัตตปือเนาะ ไว้ให้เพิ่นกิน นี่แหละโตตะโนด อาหารหลักอัตตปือ เอามัดหนึ่ง จะกลับมาแต่เอาตะโนดเนาะ ไฟก็แดงหุ่งติดเนาะสิมาข้างหม้อขึ้นเลย บาทนี่ อย่าได้ยิงอย่าได้ อืม อืมของมึงนี่ได้ ข้างไว้เนาะถ้าน้ำมันเดือดก่อนแล้วจะสิเอา มัดตะโนดนี่ลงเนาะ ถือว่าเราก็ มาเป็นพอ เอกลักษณ์เนาะอาหารเอกลักษณ์ แล้วเราจะไปซื้อลาบมาเพียอิหยังมาเสริมอีกเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาครบเบิดบ่ คันมาแต่อาลีกับเพิ่นก็ สิเบิ่งกันเนาะว่ามี หยังแหน่กินเนาะสิซื้อมาเติม เพราะว่าตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงยามเนาะ ถือว่าบ่ตุ้ยก็ต้มได้โดนเติบแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นไปซอยซอยแล้วก็เอาลงมาต้มคืนเนาะ ไก่เพิ่นสิมาแล้วจะน้อยเพิ่นมานี่ตะโนดเราก็ฟดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปซอยก่อน ซอยแล้วจั่งค่อยเอาลงใหม่เนาะ แล้วบ่ตุ้ยสิออกไปซื้อแนวเสริมมันเติมอีกเบิ่งคนว่าเพิ่นสิมาจักคนเนาะ มาตอนนี้จะออกไป ซอยก่อนเนาะ ไปซอยแล้วก็เอามาลงคืน ตอนนี้มาตุ้ยก็เกี่ยมแจ่วไว้เรียบร้อยเนาะนี่สิมาซอย ซอยแล้วจะเอาลงหม้อขึ้น ต้มให้มันเปื่อยอีกเทื่อนึงเนาะจั่งสิปรุงปรุงแล้วก็จะเป็นอันว่า กินได้เลย หลายคนก็ข้องคาเนาะว่าตะโนดมันแม่นหยังเนาะเขาก็งงเนาะเขาก็บ่ต่างแขวงเขาบ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าตะโนดมันก็คืออาหารหลักของแขวงอัตตปือที่เขาเฮ็ดด้วยซี้น ซี้นหมักนี่แหละพี่น้องก็สิเว้าแล้วก็ซี้นหมักเครื่องในมาหมักกันเนาะมาเอือบมามัดไว้ตากแดด จักสองมื้อสองคืนก็กินสามารถกินได้เนาะ นี่ ขั้นตอนการเฮ็ดก็สิประมาณนี้ก็มาต้มก่อนแล้วก็ มาซอยคืนให้มันเปื่อยเนาะ ให้มันเป็นตอนน้อยๆแล้ว พอดีกินนะแล้วก็ ต้มใส่ ให้มันยำได้เนาะเปื่อยถ้าผู้ใด บ่มักหยาบก็ต้มเปื่อยเนาะผู้ใดบ่มักหยาบก็ ต้มส่ำพอดีก็โอเคเลยเนาะอื้อหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมวุยๆเลยนี่ สปอร์ตว่ากุ้งกิ้งกุ้งงิงมันวนเลยมันหอม อืม โอ้เป็นอะไรกันพี่น้อง เดี๋ยวสิซอยก่อนเนาะซอยแล้วจั่งสิเอาลงหม้อคืนอีกบาดหนึ่ง มัดหนึ่งก็หลายเติบอยู่เดะ เพราะเขามัดแนมเบิ่งคืนน้อยเดียวเนาะเพราะว่าเขาหัดเข้าเดะแต่เรามาแกะออกมาเบิ่งแล้วก็ หลายอยู่ได้อยู่ประมาณ สองสาม ถ้วยเนาะต่อมัดหนึ่ง ถือว่าส่ำคนห้าหกคนกินถือว่าอิ่ม เต็มมัก นี่เนาะหลังจากที่เราซอยแล้วก็โอ้ เกือบเต็มหม้อเนาะ กลายครึ่งถือว่า สามสี่ คนห้าคนนี่ถือว่ากินเต็มมักเดี๋ยวก็จะมาลงหม้อคืนเนาะให้มันเปื่อย แล้วก็สิปรุงรส ถือว่าการปรุงเขาสิบ่ได้ปรุงหยังหลายนะเพราะว่าเขาเจ้าเอือบมามันก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วเนาะตามสูตรเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวลงไปให้มันเปื่อยเนาะซ้ำเพิ่นมาแล้วก็ตักกินเลยพี่น้องเอ้ย ตะโนดอัตตปืออย่าเอ้ย ตอนนี้ถือว่าเอาลงเนาะให้มันเปื่อยพี่น้อง แล้วเราก็จะมาปรุงรส แล้วก็เพิ่นมาแล้วเราก็ตักขึ้นกินเลย กดก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปจอบเบิ่งหม้อ <coughs> ตะโนดให้เนาะว่ามันเปื่อยโอเคแล้วบ่พอดีแล้วบ่เนาะเพราะว่าแม่สิให้แม่กินนำเนาะเพราะว่ามันคันหยาบมันก็สิยำบ่ได้เนาะต้องเฮ็ดเปื่อยๆเพิ่นแหน่หน่อยหนึงที่ว่าบ่ตุ้ยไปอันมาเมื่อกี้นี่ไปเอาฝอยวัดแขวเนาะเพราะว่าโรงแรมมันบ่มีฝอยวัดแขวกับแปรงสีฟันเนาะแล้วบ่ตุ้ยเลยไปส่งให้เพิ่นแล้วกลับมาสิมาเบิ่งหม้อเนาะพี่น้อง <coughs> มันสิได้ที่แล้วบ่เนาะคันโอเคแล้วก็สิเตรียมท่าเพิ่นมาเนาะเพิ่นกำลังอาบน้ำจังได๋เพิ่นมาพี่น้องอาบน้ำแล้วเพิ่นก็มาเลยเนาะแสงบ่เข้าเบิ่งแหน่ทางนี้แสงบ่จะเข้าโอเคเบิ่งหม้อกันพี่น้องมาถือว่ามาฮอดนี่ก็เป็นเวลาอันสมมาพาควรแล้วเนาะถือว่าคือสิเปื่อยแล้วพี่น้องเพราะเราต้มโดนเติบเนาะเกือบสองชั่วโมงเลยพี่น้องนี่ต้มตะโนดเฮานี่โอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยสิพาเพิ่นมาก็เบิ่งชิมเบิ่งรสชาติก่อนเพราะว่าบ่ตุ้ยก็ปรุงแหน่แล้วเนาะอืมรสชาติพอดีงามแซ่บแซ่บแซ่บแต่ต้องเสิร์ฟเนาะมาตักเสิร์ฟเลยตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้ที่เนาะแต่ว่าทีมงานยังบ่ทันมาเพิ่นยังอาบน้ำบ่แล้วแต่บ่ตุ้ยก็สิตักให้แม่กินก่อนเนาะย้านเพิ่นหิวเนาะแล้วมันก็เปื่อยแล้วพี่น้องให้สิเอาเอาอ่อนๆให้เพิ่นเนาะตักให้แม่กินก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาสิบสองโมงเนาะกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องอ่าตักให้แม่เนาะต้มตะโนดเด้อนี่เด้อให้เพิ่นยำได้เนาะคันว่าเพิ่นยำบ่ได้ก็สิมามาลงให้เพิ่นยำนั่นใหม่เนาะตัวอ่อนสีอ่อนๆให้เพิ่นคันบ่ได้ก็สิค้างให้เพิ่นแลงๆให้เพิ่นกินใหม่เนาะเพราะว่าหลายเติบเลยพี่น้องพี่สามหม้อพุ่นแหละสามถ้วยหรือว่าสามหม้ออ่าตักให้แม่ก่อนเนาะให้เพิ่นชิมคันเพิ่นบ่เปื่อยเราก็สิต้มค้างให้เพิ่นอีกน้ำเนาะเพิ่นมักซดน้ำอืมจักหน่อยทีมงานมาเขาก็ตักขึ้นขึ้นกินกันเนาะพี่น้องเนาะตะโอตะโนดแซ่บๆมาให้เพิ่นชิมเบิ่งตักเบิ่งพอดีบ่นัวพอดีบ่มันยังร้อนเด้เป่าให้เด้อได้อยู่บ่เด้ชิมน้ำเบิ่งนัวพอดีบ่พอดีบ่
อืม
โอเคเนาะเอาคันซี้นมันบ่ทันได้ก็สิมันสิค้างขึ้นให้เด้อ
บ่เน่าดอกเนาะ
บ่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 พอดีกินสองคืนเด้สองมื้อสองคืนบ่เน่าแรงอืมเอากินจักหน่อยหมู่ทีมงานเขามาก็สิตักให้เขากินใหม่ อ่าเมนูตอนครับสำนี้เนาะ มีตะโนเท่านี้แหละเออ
มีตะโนด แล้วก็มี
มาเพีย
มาเพีย
เพียดิบเนี่ย มาแล้ว
สบายดี เมื่อคืนนี้นกบ่ได้ไปต่อสำเนาะ อยากไปต่ออยู่แต่ว่าโอ้ขับรถบ่ได้เลยยอม
เออ
เจ้ากินแล้ว
เออนางกินอะไรนางกิน อันนี้เด้จะได้คืนนี่มานอยู่บ่
อืมประมาณ
ไปได้จ้ะเนาะ
มีแต่อาลีไปเนาะ
คน
ไปจะประมาณ
คนโสดคนโสด
ไปแต่ จากนอนครับไป
มาจากโมง
อืม
มาจากโมง
มาสามโมง เออ
ไปขอคอย
<laughs>
เดี๋ยวแล้วคอยยังลงมือ
เออ
เมื่อไหร่นั่งหน่อยแค่ อืม
โอ้สามโมงมาขอจ้ะบ่
อืม
อืม
เดี๋ยวจะดีใจเนาะผู้สาวมาขอเนาะ <laughs> สุดท้ายนี่มันซาลีเหรอ
โอ้พีไอหน่อยจอน
เชี่ยวเชี่ยวอยู่
โอ้ยาก
แม่นบ่
อืม
จอนเออจอนแม่นจอนโอเคนะจอน
หาน
เห็นแล้ว
ครับผมบอก
จ้อน
อืม <coughs> สาวผมบอกนั่นสเปคแกแล้วพอพูดแล้วว่าสเปคแกสาวผมบอก
อืม
เฟี้ยวดิอืม
เป็นหอยไอจีเลย
หืม
<laughs> เอ้ยผมบอกกับแม่นแล้วเพิ่นคนเก่าเพิ่นเด้ อ่าแล้วเนาะพอเพิ่นมาฮอดกินข้าวกินน้ำแล้วก็
อันนี้ไอ้ตัวเฮ็ด
จังโซกันว่าสิไปไสอืม
ตะโนดกับ
มาเพียมันซื้อเอา
มาพี่ไปซื้อเอาห่านได้นี่
<laughs> เสริมห่าน
ตำรวจเนี่ยเป็นอาหารรักกันเนาะ
ข้างทหาร แม่นตะโนดเป็นห่านหลักของแข็งเลย
อาหารรักของอืม
อืม
อืม
อาหารหลักทางแขวงอัตตปือนะทุกคน
อัตตปือ อืม
เขาเจ้าจะมักซีนเขามักใส่โอ่งบ่
เขาจะเอือบเอือบเอือบไปคืนหนึ่ง
คืนเดียวก็ได้กินบ่
แล้วเขาก็มาแล้วเขาก็มาหามัดเขาเอือบแล้วเขาก็มัดเนี่ย มัดเพื่อมัดเพื่อเขาเห็นนั่นแหละ แล้ว
เขาห่อใส่ใบตองบ่บ่ได้ห่อบ่
บ่ได้ห่อบ่ได้ห่อ
มีแต่มัดซื่อๆเอือบ
มัดเอ่อเอือบแล้วก็มัดอ่าเชือกเสือกฟางเขาเคยเห็นในมัดคลิปเขาแหละแล้วมันก็จะเอาเฟือยใส่แดด
อืม
ก็ขึ้นตามผู้มักขึ้นหนึ่งสองคืนสามคืนคันผู้มักแห้งก็สามคืน
ให้มันเน่าๆคักเนาะ
เออคันว่าผู้บ่มักเมาก็เอาสามคืนหนึ่งสองคืนนี่สองคืนน่ะนี่ผู้ดีคักนี่
อืม
มันป้าได้จะคือ
<coughs> ก็สามคืนสี่คืนนี่มันจะแห้งแล้วก็สี่คืน
อืม
<coughs> ประมาณสองคืนนี่โอเคแล้ว
ป้าป้าไปเป็นเดือนมาได้เดียว
งูเป็นเดือนนี่มันสิมันบ่แม่นตะโนดแล้วมันเปื่อยเลย
มันก็
<laughs> มันสิละลายเลย
อืม
เออมันสิละลายเหลือแต่เสือกฟางเลย เอาเนาะอันนี้ก็สิค่อยอ่ะ
เขาเฮ็ดจำคนอยากกินแม่นบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าคันอันลองเฮ็ดเป็นแบรนด์บ่น้ำทรง
อืมลองเบิ่ง
<laughs> อันตะปือ
ลองเบิ่ง
เนาะเฮ็ดบ่แบรนด์อัตโนมัติใส่แฟกดีๆเนาะ มันเป็นแล้วก็ใส่แฟกเฮ็ดโลโก้ขึ้นเนาะ <laughs> อนาคตก็ละ
แต่ว่ามันสิฮอดเข้าหั้นแหละ
อืม
จากมือเด้
<laughs> อกตัวเดียวแหละไปส่งแหละเออ
ตัวส่งไง
อืมแม่น
คันแถวอัน นี่ไปปากเซ่อย่างใครไหน
อืมเอาเป็นเอกลักษณ์ซะกินของอาหารของแข็งไปมาขึ้นฮอดก็กินก็อยากก็กินนะ
แม่น
เพราะว่าส่งไปเขาตีกลับเนาะ
<laughs>
คือครับแบบอาหารจะบูดว่ะ
บูด <laughs> กินบ่ได้เออเทียตะโนดเอาแล้วเนาะอะไรกินแล้วเฮาสิไปไสนี่ตั้งมา
ที่แท้ตะโนด เมื่อยแล้วก็ไปเลาะ
รอลิ้นเนาะ
อืมแดดลงเย็น
หาเลาะ หาเลาะเบิ่งอันน่ะสาวน้อยอัดอัดอัตตปือ
ๆเดี๋ยวหาคือ ต้องขอบใจไอ้ตัวเด้อ ที่ตอนหับเนาะ มาเธอได้ก็ตอนหับตลอดนะไอ้ตัว
เรียนเบิ่งเนาะ
นี่แหละจังบุอยากมา
มาโลดเอาเอามาเบิ่งนี่ผมอยากเห็น
สองปี
กินแบบนี้ไอ้ตุ้ยพากิน
เอออาหารหลัก
กินแบบนี้
เออสองเถื่อนะ
จะลาไปจื้อได้
เราเคยมาเปิดมาต้มตะโนดจะสาวตื่นจากโมงสัน
แปดเก้าโมงแปดโมงนอนปกติอะแปดโมงเลย
ยังนอนสี่โมงเช้ากับแปดโมงตื่น โอ้สุดยอดเลย
แปดเก้าโมงตื่น
อืม
มันเหลืองเนี่ยมันเหลือง
ต้มจักหน้าที่จะต้ม
ต้มเอ่อ <coughs> มีแถมแม่นบ่บ่ทันซอยประมาณสิบห้าแล้วเอามาซอยอีกแล้วจะเอาลงประมาณ
นี่เดี๋ยวจะเมนูอัน
ชั่วโมงปลายสองชั่วโมงปิ้งก็ได้
ปิ้งแล้ว
ให้ปิ้งก็ได้
อืม
เอามาอีกมั้ยแต่หมด
มันมันเห็ด แต่ทั้งปีกไปยังอีกเฮ้ย
ฮะ
ต้องบอก เอฟ ซี ดูว่าตะหนวดมันเห็ดแต่จะเมนู
ส่วนหลายก็จอกอันนี้แหละ
ว่า
ต้มกับปิ้ง
ส่วนร้ายเขาจะต้มสด
ส่วนหลายมันจะต้มสดน้ำพอได้
อืม
ผักอะไรเลย
ต้มสดแซ่บนะ
พอได้ฮะ
มันบุกนึ่งดอก
ตอนกินทำอิฐได้ตัวเองได้ต้องจุ่ม
อืม
เนี่ย
กินครั้งแรกอะ
อืม
อืม
ตอนจะเอาไปปักเซ่ฮะ
อืมเขากินแห้งตะเกียว
เดือดแสงนะมันเป็นไข่ไว้ดีเนาะเย็นมันเย็นเย็นมันไข่ไว้
สินม่วงสินกล้วยห้องหันเต้
อืม
อืม
มันปวด
บางคนบ่หูเลยว่าโตอะไรคือตะโนดเหรอ สินง่วงสินกล้วย
งง เขาก็งงว่าโตอะไรเรื่องนี้
ทางกลางมีหางย่านของเจ้า
นางทำอย่างสาม
เปิดจากเดือนละ
ประมาณสองเดือนสามเดือนอะไร
อืม
สามเดือนเดือนนี้แหละ
น้องเจ้าก็เอาบัวละ
ยังผู้นี้ยัง
ยังบ่เอาอยู่
เท่าไหร่สามสิบปลายปีสามเออประมาณสามสิบแปดปี
โอ้
สิบเจ็ดสิบแปด
สำคัญแล้วสินะ
อืม
อันน้องที่ไปเจออยู่น้องต้นป้าต้นเต้ยตอนนั้นที่จะไปอันน่ะ
เอออยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้
ผู้นั้นแหละ
ยังโสดเนาะ
อืมโสด
น้องไอ้ตุ้ยยังโสดเด้อ อลีก็โสด
ก็เคยว่ากูหรอกเขาสันดานกูแล้ว
หมดแล้วตัวเลยมึง
หมดซิทธิ์
<laughs>
คนอย่างกู ต้องเจอ คนแบบไหน ลี
ฮะปกปูลูฟีด
โอ้ ได้มัน
พอพอแต่เขาได้ยินว่าอริหาเมียเขาก็ถอยจากเลย
แต่พอแล้วไปขึ้นนี่จังประมาณ
สิมานอยู่แต่กูเมาอยู่
อืม
มึงก็เป็น เห็ดสองไม้
ว่า
เปลี่ยนชื่อสองไม้อันนี้ห้าเมีย เขาติดตามแล้วมึงเห็นคนเห็นไหมอ่ะเอ้า
เออ
มึงคอนเทนต์มึงก็ต้องล่มสาวเรื่อยๆนะมึง
เนาะ ทั้งกำไรชีวิตทั้งกำไรอะไร สองอย่างนะสองเด้งนะ
สุดจัดอลีนี่
อืม
บ่เสียสัตว์เกิด
อืม
เกิดมาคุ้มค่า
ตายไปก็บ่เสียได้หมอนี่ เนาะ
อืม เป็นยอดแล้ว
สุดยอด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูจะ มึงอัดกรอบไปเด้อ นี่แหละ อัดกรอบแล้วกูจะแค้นใส่คอ
ปะยังปะ
บ่แค้นดอกกูสะสุด
ปะอาลีวะ
อืมผาลี
แกนจานอาลีเนาะ
ห้าเมีย
หาเมียอืมมันยันหาแถวเลยลีหาเมีย
อลีหาเมียบ่มีดอกยันหาแถว
เออสิเนี่ยมันค้างกว่ากัน
อืม
อดีหาเมีย
อืม
สุดจัด
แถวแถวที่หนึ่ง คือจังซั่นคือจังซี่จนหาแถว
อืม อ่า
อืม
อืม
ผู้ที่หนึ่งคืออะไร
ฮะ
ผู้ที่แถวที่หนึ่งคืออะไร
นางเพชร
นับ
นางเพชร
สองเนี่ย
นางกี้
สาม
นางเหมย
สี่
นางแก้ว
คนที่ห้าเด้
นางตาน้อย
ยันห้าเมีย สุดจัดสุดจริง
หักนะฮะ
ขอโทษอะไรเด้อทุกคนเด้อที่ว่าไปของจริง
เอา ของจริง
คนที่บ่สมหวังกับความหัก
แต่คุ้มค่า
แต่คุ้มค่า
ไปลงมาซักเอาไม้มาซะมันจะเย็นมันจะหอนไหม ก็เบิ่งไปคลายเย็นนะ
บอยพอแหละ
สิเบิร์ดไปเนี่ย
จนเบิดแหละ
กินอิ่มนะ เดี๋ยวมาเพียก็กินมาเลย
อิ่มแล้วครับนี่ ผมห้องบุกิร้ายกันไหล คำสองคำนี่เฮาอยากอิ่มนะ นี่แหละทุกคนขอบใจอะไร
อืมแสงเขา แสงมันหยอดยัง เนาะ
คลิปก็ห้ากระโพด
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยพอได้หอมปากหอมคอ เบิ่งอีกว่าสิไปเฮ็ดหยังอีกต่อไปสิไปป่วนหยังอีกสิไปเหยียบตีนผู้ใดอีกอยู่อัตตปือ
มีภาคเรียนเด้อ
มาจะได้กับคักนะตะเปิด
อืม
มวนมวน
อืม
เมืองก็ถือว่าใหญ่เติบแล้วสิ
อืมนายแล้วเว้ย
แขวงอัตตปือ
เออ
มีทุกอย่างเนาะ
ไงดีได้เมื่อคืนนะ ไงดี
แม่นแล้ว
อัตตปือใหญ่
เออ
งบ
บ่บอกกูจะ ให้คลิป TikTok ก่อน กูว่าคนอัตตปือนี่ บ่เป็นตะขบเด้อซู นมเขาหน่อย
จะได้ต่อ
เอาแล้วมันสิเลยเถอะแหละ
บ๊ายบาย
มันสิอันตราย
อันมันจะอันตรายคาหมอ
<laughs>